สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทางช่องของเราขอนำเสนอหัวข้อธรรมในคำกลอน ของท่านพุทธทาส อินฺทปญฺโญ ขอเชิญรับชมเลยค่ะ มองแต่แง่ดีเถิด เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง เป็นมนุษย์หรือเป็นคน เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย โลกรอดเพราะกตัญญู อันบุคคลกตัญญูรู้คุณโลก อุปโภคบริโภคมิให้หลาย ข้าวหรือเกลือผักหรือหญ้าปลาหรือไม้ รู้จักใช้อย่าทำลายให้หายไป อันหนึ่งคนต่อคนทุกคนนี้ ล้วนแต่มีคุณต่อกันนั้นเป็นไฉน มองให้ดีดูให้เห็นเช่นนั้นไซร้ โลกรอดได้เพราะกตัญญูรู้คุณกัน ประเทศชาติศาสนามหากษัตริย์ รวมเป็นอัตภาพไทยใหญ่มหันต์ รอดมาได้เพราะรักใคร่อย่างผูกพัน เพราะกตัญญูมีที่ใจเอ่ย การพึ่งผู้อื่น อันพึ่งท่านพึ่งได้แต่บางสิ่ง เช่นพึ่งพิงผ่านเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพึ่งแรงคนใช้จนควายวัว ใช่จะพ้นพึ่งตัวไปเมื่อไร ต้องทำดีจึงเกิดมีที่ให้พึ่ง ไม่มีดีนิดหนึ่งพึ่งเขาไฉน ทำดีไปพึ่งตัวของตัวไป แล้วจะได้ที่พึ่งซึ่งถาวร พึ่งผู้อื่นพึ่งได้แต่ภายนอก ท่านเพียงแต่กล่าวบอกหรือพร่ำสอน ต้องทำจริงเพียรจริงทุกสิ่งตอน นี้จึงถอนตัวได้ไม่ตกจม จะตกจนหรือว่าจะตกนรก ตนต้องยกตนเองให้เหมาะสม ตนไม่ยกให้เขายกนั้นพกลม จะตกหล่ม ตายเปล่าไม่เข้าการ ตายก่อนตาย ตายเมื่อตายย่อมกลายไปเป็นผี ตายไม่ดีได้เป็นที่ผีตายโหง ตายทำไมเพียงให้เขาใส่โลง ตายโอโถงนั่นคือตายเสียก่อนตาย ตายก่อนตายไม่ใช่กลายไปเป็นผี แต่กลายเป็นสิ่งที่ไม่สูญหาย ที่แท้คือความตายที่ไม่ตาย มีความหมายไม่มีใครได้เกิดแล คำพูดนี้ผันผวนชวนฉงน เหมือนเล่นลิ้นลาวนคนตอแหล แต่เป็นความจริงอันไม่ผันแปร ใครคิดแก้อาจได้ไม่ตายเอ่ย มันมีเท่านี้เอง ต้องเวียนเกิดเวียนตายตามบุญบาป เมื่อไรทราบธรรมแท้ไม่แปรผัน ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายสบายครัน มีเท่านั้นใครหาพบจบกันเอ่ย ค่ะสำหรับหัวข้อธรรมในคำกลอนที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครอีกหลายคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสืออภิมหามงคลธรรม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ